บรึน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 แปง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 ดังมาแต่แดงเลยมึง
เอาเลยครับสวีดัสสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Asphalt เก้า กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ในเกมแข่งรถสุดเฟี้ยวของเรานั้น
เองนะ
วันนี้นะครับเราก็จะพาน้อง บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ ตัวนี้นะครับ
ไปลุยความเร็วกับพวกหน้าสตีนกันนะฮะว่ามันจะร่อยแค่ไหนนะผม
ก่อนอื่นเราก็ต้องมารับของฟรีกันก่อนนะครับ รับไปก่อนเลยนะนี่อย่างละสองเลยครับคูณไปนะครับผมมันน่าจะเป็นพิมพ์เขียวหรือเปล่าวะเนี่ยโรงรถเลเวลสองนะฮะ โอเคอีกสามชั่วโมงเลยครับอันนี้ถ้าเราดูนี่ต้องได้ฟรีมาอันนี้นี่ไงฟรีนะครับอะไรลองซื้อเหรอ
โอเคไม่มีตังค์นะครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมการกันก่อนดีกว่านะผมมาเลยครับเราก็มาในซีซั่นนี้กันก่อนนะผมขอต้อนรับสู่สกอตแลนด์นะผมเราต้องไปที่สกอตแลนด์กันก่อนเลยเหรอเนี่ย
จัดไป
เอาคันนี้นะครับเอาน้องแดงของเราไปก็แล้วกันนะผมถ้าพร้อมกันแล้วก็
เล่นกันเลยครับ
ไปเป้าหมายในการแข่งขันก็คือต้องชนะในการแข่งขันอย่างเดียวเท่านั้นนะผมสาม สองแล้วก็หนึ่งนะครับผม Here we go ไปเอ้ยไปแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วอย่างต่อเนื่องโอ้โหหน้าปัดเต็มไปด้วยน้ำนะครับผมโอ้โหลอยละล่องปื๊บโอ้ชนแหลกกระจายไปแล้วหนึ่งเอ้ยมาตรงนี้โอ้โหน้ำน้ำทั้งนั้นเลยพุ่งไปอืบโอ้โหตามติดท้ายกูมาแล้วหนึ่งนะครับอืบจัดมาตรงนี้อือลอยมาเออดีบก่อนอีกไปต่อโอ้มันแซงไปแล้วมันแซงไปแล้วเอ้ยเราต้องทันมันนะครับนี่แหละแซงตอนนี้แหละฮึบมาต่อมาต่ออือโอเคในตัดอยู่นี้นะครับโอเคลอยละล่องมาตรงนี้อืบไปพุ่งไปเอ้ยได้อยู่เออนะครับเราต้องลัดมาทางนี้เลย very good โอ้มันมันจะแซงกูแล้วเนี่ย <laughs> ไปต่อเอ้ยโอ้โหความเร็วความเร็วเป็นของปีศาจความฉลาดปีศาจไม่มีนะครับโอ้โอ้เดี๋ยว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 เออมาแล้วมาแล้วในตัดในตัดอยู่นี้นะครับเราต้องเอาไว้ได้สักอันเออมาแล้วไหนวะไหนวะโอ้พุ่งไปแล้วนะโอ้ <laughs> ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้เออ finish แล้วครับพุ่งไปอีกทีอ้าว เอาชนะมาได้นะผมในเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยได้ตังค์มาด้วยละครับเนี่ยเราต้องดูโฆษณาก่อนก็แล้วกันนะผม
<laughs> ด่านแรกเราก็ผ่านมาแล้วนะครับต่อไปเราก็มาอันที่สองเลยนะครับก็คือฝาม่านเหล็กเลยครับเนี่ย โอเคมาเลยครับเอาน้องแดงไปเหมือนเดิมครับผมตอนนี้น้ำมันของเราก็เหลืออีกห้าถังนะครับผมโอเคเล่นได้อีกห้าด่านโดยประมาณโอเคครับไปกันเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนี่น้องแดงสุดเฟี้ยวของเรานะครับผมเริ่มกันสุดท้ายเหมือนเดิมไปเอ้ยมาเลยครับ โอ้ของมันกี่คันกี่คันแล้วเนี่ยเออแซงไปก่อนโอ้โหลอยล่องมาตรงนี้นะครับอ่าฝั่งไหนโอ้โหลอยมาอีกปื๊บขึ้นไม่ทันแล้วฝั่งนู้นต้องมาฝั่งนี้ก่อนนะครับผมโอ้มันไปด้านบนเอ้ยโอ้โหมันแซงไปหมดแล้วนะครับ <laughs> เลี้ยวก่อนอืบได้อยู่ได้อยู่มาตรงนี้นะครับเออพุ่งชนมันเลยไหนอยู่ไหนอืบหมุนอ่าไปหน่อย <laughs> มั่วหมดแล้วตอนนี้โอ้โหกูมาผิดทางชิบหายเออมาด้านบนก็ได้วะเฮ้ยโอเค เออ finish ตรงนู้นนะครับพุ่งไปเลยน้องพุ่งไปเลยนี่แน่ เฮ้ยเอาชนะมาได้เหมือนเดิมนะครับผมสามสิบหกวิ โอ้บ้าบอเร็วมากนะครับผมด่านนี้นี่ก็คือภาพหลังแข่งใช่ไหม <laughs> ด่านที่สองเราก็ผ่านมาได้แล้วนะผมได้ธงมาด้วยนะครับธงประจำซีซั่นเลยครับเนี่ย โอเค มายังด่านที่สามก่อนก็แล้วกันนะผมอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋อมันก็คืออันนู้นนี่นั่นนิดหน่อย <laughs> โอเคครับด่านที่สามไปกันเลยเอาน้องแดงไปเลยนะครับ เล่นกันเลยครับผมไปมายังที่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้นะเป้าหมายในการแข่งขันก็คือต้องชนะให้ได้นะ โอ้ของมัน สุดยอดเลยแต่ละคันไป ไอ้มาเลย อยู่อันดับหกอยู่นะตอนนี้ไป ฝั่งไหนดีวะเนี่ยฝั่งนี้ก็แล้วกันนะผมเออเราก็มาอยู่กับน้องอันดับสองนะครับเออมาเลยจัดไปตรงนี้พุ่งไปไปโอ้โหลื่นลื่นลื่นชิบหายเออ <laughs> มาเลยครับอยู่ที่อันดับเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้อันดับหกกูแพ้เพื่อนอยู่เลยวะเนี่ยเออไปต้องแซงกันหมดนะครับเออมาตรงนี้นะครับเข้าในรางนี้ดีกว่าไปเออมาอีกฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งไหนฝั่งนี้ก็แล้วกันโอเคไปเออเลี้ยวโค้งก็โค้งมาตรงนี้อีกนะครับโอ้โหมัวตัวหมดแล้วนะครับตอนนี้พุ่งไปอีกเออโอ้โหเร็วมากเร็วมากรอบนี้เอ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเถอะเลี้ยวก่อนมานี่เอาหือชนชนได้ไงไปต่อครับผมโอ้ยกูกูจะทันไหมวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะครับในในตัดก็หมดเออมาฝั่งนี้ต่อเออได้อยู่ได้อยู่นะครับในตัดมาแล้วพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยอยู่อันดับที่สองแล้วเราต้องตามไอ้หนึ่งนู้นให้ทันนะครับมึงต้องกูต้องทันนะกูต้องทันเอาเลย <laughs> พุ่งไปลอยละน้องไหนเส้นชัยวะเนี่ยเส้นชัยรีบมาหน่อยติดติดตูดกูมาแล้ว อืบมาเลยมาเลย มาอีก เร็วนะครับตรงนี้พุ่งไปเลยลอยละล่องมาตรงนี้โอ้โหเข้าเส้นชัยไปเลยครับผมโอ้โหพุ่งกระฉูดเข้าเส้นชัยไปนะครับ สุดยอดเลยและแล้วด่านที่สามของเราก็ผ่านมาได้นะฮะ ต่อไปก็ด่านที่สี่เลยนะครับผมอะไรวะเนี่ย ดูไปหลังก็ได้เว้ย <laughs> มายังด่านที่สี่เลยนะครับ โอเค ด่านที่สี่ด่านที่ห้าโอเคด่านที่สี่ก่อนก็แล้วกันนะผมมีทั้งหมดกี่ด่านวะเนี่ยหกเจ็ดแปดสิบด่านนะผมเออเราไว้ถึงด่านที่ห้าก่อนก็แล้วกันนะผมคลิปนี้จัดไปมาเลยละครับโอ้ ได้นี้มานะครับได้พิมพ์เขียวมาแล้วหนึ่งนะครับผมยังขาดอยู่อีกตั้งสี่อันนะผมโอเคนี่ครับเริ่มได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะผมโอเคพร้อมแล้วนะครับผมน้องแดงของเราก็เดี๋ยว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 กดผิด <laughs> อะไรวะเนี่ยระดับเลยครับอ๋อต้องอัปเกรดก่อนนะครับผม โอเคอันนี้อัปเกรดไปนะครับปึ๊บ ไปต่อเนื่องอันนี้อีกอัปเกรดไปซะนะครับ โอ้ต้องให้ระดับสูงเกินนั้นนะครับผมอัพไปอีกนะครับความเร็วนี้ต้องจัดไปเลยหนักๆเออโอเคหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วอันนี้เอาไปอีกเอาไปหมดเออหมดแล้วเหมือนกัน อีกหนึ่งขั้นนะครับผมโอเค อีกหนึ่งหมดตังค์แล้วนะครับผม ได้อยู่ โอเคเล่นได้แล้วนะเมื่อกี้ระดับยังไม่ถึงอยู่นะครับผมโอเคพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย แล้วก็มากันที่ซานฟรานซิสโกนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็นี่นะครับมาวัดความเร็วกันเลยดีกว่าครับผมสาม สอง หนึ่งจัดไป Let's go เจอร์นิโม เอ้ยกี่คันวะเนี่ยแปดคันนะครับโอ้โห พุ่งไปเลยพุ่งกระฉูดไป อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้สี่แล้วนะครับผมในตัดอยู่ตรงหน้าใช่ไหมใช่เลยกูเห็นแล้วนะครับโอ้พุ่งไม่ได้ฝั่งนั้นเออโอ้กระแทกอย่างโมมันกระแทกไปอีกเอออันนี้เก็บให้เต็มก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนรอเส้นตรงก่อนตอนนี้โค้งอยู่เออโค้งอยู่ดีไปนิดนึงดีไปอีกทีโอเคพุ่งไปเลยเออ มาครับมา finish อีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมมันเร็วจังเลยวะเฮ้ย <laughs> เร็วมากเลยนะเอาละครับเราก็มากันที่ด่านที่ห้าเลยนะครับแล้วก็ด่านนี้จะได้พิมพ์เขียวของเชฟโรเลตคาเมโร่นะครับโอเคไปกัน ระดับถึงไหมครับเนี่ย น่าจะถึงนะครับนะระดับ ไหนไหนโอเคถึงอยู่นะผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เล่นกันเลยด่านสุดท้ายของเราไปรอบนี้นะครับเราต้องแข่งกับเวลาเลยครับเนี่ย ไม่มีคู่แข่งเลยนะครับผมเราแค่แข่งกับเวลาอย่างเดียวไปเลยสองหนึ่งไป โอ้โห เหลืออีกกี่วิวะเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบห้าบ้าบอนะครับเออเพิ่มไปเวลาไปอีก ไปพุ่งไปพุ่งไปอย่างเร็วแรงโอ้โหอยากอยากขึ้นนั้นดิอยากขึ้น เออเลี้ยวเลี้ยวไปพุ่งไป ได้ไหมทันอยู่โอเคครับเช็คอินที่หนึ่งได้แล้วนะครับพุ่งไปเลยอ้าวโอ้โหหมุนติ้วติ้วไปต่อไปต่อไหนวะเนี่ยเออพุ่งไป โอเคได้ในโตมาแล้วได้โตในตัดในอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ไปต่อเนื่อง เออเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนโอเคเพิ่มเวลาหน่อยโอ้ยเอาเวลาไม่ทันชิบหายอันนี้พุ่งไปก่อนโอ้โหไม่ทันอีกแล้วเอ้ยทันไหมเนี่ยเออ มาครับเช็คอินอันนี้อีกหนึ่งโอเคไปต่อไปต่อเลยเร็วๆเร็วๆอีกสิบสี่วิเท่านั้นนะครับ เออมานี้พุ่งไปอีกนะครับโอเคพุ่งมาตรงนี้โอ้ทำไมไปทำไมมันไม่เลี้ยวให้วะเนี่ยเออเจ็ดวิหกวิเออ ทันนะครับทำไมบังคับยากชิบหายเลยวะเนี่ยโอเคแล้วครับได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะพิมพ์เขียวคันสีเหลืองของเราคันนี้นะผมและในคลิปนี้นะครับ DZee Gamer ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามด้วยนะ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ